ใครที่กำลังมองหาที่จะซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่อยู่นะครับ แต่ว่า มีงบอยู่แค่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ ไม่มากนะครับผม แล้วก็ต้องการเพียงแค่มือถือที่รองรับ 4G ได้นะครับ เล่นโซเชียลได้ Facebook IG YouTube TikTok อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพส่งข้อความทางไลน์ได้นะครับผม ถ่ายรูปได้นะครับ เอาไว้โพสต์ลงโซเชียลนะครับ แล้วก็ลงแอปธนาคารได้นะครับ แล้วก็ไม่เน้นเล่นเกมนะครับผมเอาไปใช้งานทั่วๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็เลยมี 10 รุ่นนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ กับ 10 อันดับนะครับสมาร์ทโฟนในราคา 2,000 ต้นๆนะครับ ไปดูเลยครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผม อันดับที่ 10 ZTE Blade A35e ZTE Blade A35e นะครับเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับที่เปิดตัวในปี 2025 นี้เองนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นเพียง 1,990 บาทนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ นะครับ 720 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับ ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันได้นะครับ ZTE Blade A35e เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 นะครับ CPU Unisoc นะครับ SC 9863A1 ก็ถือว่าเป็น CPU ในระดับเบื้องต้นนะครับผม แรม2 GB ROM อยู่ที่ 64 GB นะครับ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมระบบ AI Camera ด้วยนะครับผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ สเปคโดยรวมก็ถือว่าเอาไว้ใช้งานเบื้องต้นทั่วๆไปได้นะครับ แต่ว่า เขาก็แนะนำว่า แอปบางแอปนะครับ ก็อาจจะต้องโหลดเป็นเวอร์ชัน Lite นะครับ มันจะทำให้ลื่นไหลดีกว่านะครับ ก็ถือว่า มือถือรุ่นนี้ก็เป็นมือถือที่มีราคาที่คุ้มค่านะครับ ในราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับผม HMD Arc HMD Arc นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดจากค่าย HMD นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตมือถือโนเกียนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD 576 คูณ 1280 พิกเซลนะครับ จอมี refresh rate อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไวที่ 10 วัตต์นะครับ โดยทาง HMD นะครับเคลมว่าแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุด 51 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม HMD Arc นะครับมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 14 Gold Edition นะครับ แล้วก็ CPU ที่ได้มาก็เป็น Unisoc SC 9863A1 นะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU ในระดับเริ่มต้นนะครับ แรม 4 GB นะครับ ROM 64 GB กล้องหลังนะครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ สเปคโดยรวมสามารถใช้งานทั่วๆไปได้ดีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของมือถือ HMD นะครับ ก็จะเป็น Pure Android นะครับ จะไม่มี UI อื่นๆ ครอบมานะครับ ก็จะไม่ค่อยยัดเยียดแอปที่เราไม่ต้องการเข้ามากวนใจเรานะครับทำให้ตัว UI เนี่ยมันดู clean แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับทาง HMD เนี่ยเขายัง รับประกันนะครับว่าจะอัปเดต OS แล้วก็ patch ความปลอดภัยให้ถึง 2 ปีเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นมือถือสุดคุ้มค่านะครับในราคา 2,000 บาทนิดๆนะครับ อันดับที่ 8 ยังอยู่ที่มือถือ HMD นะครับก็เป็น HMD Aura 2 นะครับ HMD Aura 2 นะครับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดจากค่าย HMD อีกรุ่นนะครับผม รุ่นนี้นะครับมีราคาเพียง 2,290 บาทนะครับก็เกิน 2,000 มานิดๆนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD Plus 576 คูณ 1280 พิกเซลนะครับ จอมี refresh rate ที่ 60 Hz นะครับผม ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ 10 วัตต์นะครับ โดยทาง HMD นะครับเคลมว่าแบตนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุด 51 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ HMD Aura นะครับมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 14 Gold Edition นะครับ CPU ที่ได้เป็น Unisoc SC 9863A นะครับก็เพียงพอนะครับต่อการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แรม 4 GB ROM อยู่ที่ความจุ 128 GB นะครับให้เยอะดีนะครับตัวนี้ กล้องหลังนะครับ 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 5 ล้านนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของเดิมนะครับ เหมือนกับมือถือทั่วไปของ HMD ก็คือเป็น Pure Android นะครับ ก็ UI สะอาดดีนะครับ แล้วก็เขาก็การันตีอัปเดต OS กับทางเรื่องของ patch ความปลอดภัยให้ถึงอีก 2 ปีเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือ HMD ในราคา 2,000 ต้นๆที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับผม อันดับที่ 7 นะครับ TCL 501 TCL 501 ก็เป็นสมาร์ทโฟนจากแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าระดับโลกอย่าง TCL นะครับ มาพร้อมราคาสุดประหยัดเลยนะครับ ในราคาเพียง 1,899 บาทเท่านั้นเองนะครับ TCL 501 นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 6 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD นะครับ 540 คูณ 1092 พิกเซลนะครับผม ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มาอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ให้มันน้อยกว่าเจ้าอื่นนะครับ รองรับแต่ตัวนี้รองรับการชาร์จไวที่ 5 วัตต์นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 Gold Edition นะครับ CPU MediaTek Helio G36 นะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU ที่ ระดับเริ่มต้นนะครับผม แรมได้มา2 GB นะครับ ROM 64 GB นะครับ กล้องหน้า 2 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลนะครับผม สเปคกล้องดูจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยครับสามารถใช้งานโดยทั่วไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ราคาไม่เกิน 2,000 ที่คุ้มค่าดีนะครับผม อันดับที่ 6 นะครับ TCL 503 ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟน TCL รุ่นประหยัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ มาพร้อมราคาที่เปิดตัวอยู่ที่ 2,199 บาทนะครับ TCL 503 นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD Plus นะครับ 720 คูณ 1612 พิกเซลนะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ยที่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันนะครับผม รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 10 วัตต์ด้วยนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 Gold Edition นะครับผม CPU นะครับ Unisoc SC 9863A นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แรม3 GB นะครับ ส่วน ROM ก็อยู่ที่6 GB 64 GB นะครับ ตัวแรมเนี่ยสามารถเพิ่มสร้างแรมเสมือนได้อีก3 GB นะครับ ก็เป็น6 GB นะครับผม กล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ โดยสเปคโดยรวมเนี่ยก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้เลยที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ในราคานี้นะครับ ถือเป็นมือถือสุดคุ้มในราคา 2,000 นิดๆนะครับผม อันดับที่ 5 Redmi A13 Redmi A13 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่ให้สเปคที่คุ้มค่านะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,070 บาทนะครับ ในรุ่น RAM 3 GB ROM 64 GB นะครับ แล้วก็ราคา 2,440 นะครับ ในรุ่น RAM 4 GB แล้วก็ ROM 128 นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.71 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ 720 x 1650 พิกเซลนะครับ Refresh Rate ของหน้าจออยู่ที่ 90 Hz นะครับ ความจุแบตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับการชาร์จไวที่ 10 วัตต์นะครับ Redmi A3 นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 14 นะครับ ที่ครอบทับด้วยMIUI นะครับ CPU นะครับเป็น MediaTek Helio G36 นะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU ในระดับเริ่มต้นนะครับ เล่นเกมเบาๆได้นิดหน่อยนะครับ กล้องหลังนะครับอยู่ที่ 8 ล้าน กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะเล่นเกมเบาๆได้นิดหน่อยนะครับ ก็ถือเป็นมือถือสเปคที่จัดมาค่อนข้างดีนะครับ ในราคา 2,000 ต้นๆนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับ Tecno Spark Go 1S Tecno Spark Go 1S นะครับ ก็ถือเป็นมือถือสเปคคุ้มค่านะครับ ในราคา 2,500 บาทมีทอนนะครับ จริงๆก็ราคา 2,499 บาทนะครับผม ทอน 1 บาทนะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 นะครับ หน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ นะครับ 720 x 1600 พิกเซลนะครับ หน้าจอมีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับผม ความจุแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ 15 วัตต์เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android 14 Gold Edition นะครับ CPU เป็น MediaTek Helio G50 นะครับผม ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้เลยนะครับ แรม 3 GB นะครับแล้วก็ROM อีก 64 GB นะครับ ตัวแรมเนี่ยก็สามารถสร้างแรมเสมือนได้อีก3 GB นะครับ ก็รวมเป็น6 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 8 ล้านนะครับ มีระบบเสียง DTS แบบลำโพงคู่ด้วยนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยถือว่าราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ ในราคาไม่เกิน 2,500 บาทนะครับผม อันดับที่ 3 Infinix Smart 9 Infinix Smart 9 นะครับ เป็นมือถือสเปคคุ้มค่าในราคา 2,500 บาท มีทอนอีกแล้วนะครับ นี่ฮะก็คือ 2,499 บาทนะครับ ทอน 1 บาทอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD+ นะครับ 720 คูณ 16 1,600 พิกเซลนะครับ มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz เลยทีเดียวนะครับผม ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ 10 วัตต์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 Gold Edition นะครับ CPU เป็น MediaTek Helio G81 นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็แรงพอสมควรเลยนะครับ แรมที่ให้มาเป็น3 GB นะครับ ROM อยู่ที่ 128 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา 8 ล้านนะครับ สเปคมือถือโดยรวมถือว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวครับในราคาไม่เกิน 2,500 บาทครับผม อันดับที่ 2 Meizu mblu 21 Meizu mblu 21 นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับโดยมีราคาเริ่มต้นเพียง 1,999 บาทนะครับก็ที่มาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.79 นิ้วนะครับความละเอียด HD+ นะครับ720 x 1640 นะครับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับหน้าจอความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 4,900 มิลลิแอมป์นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันได้นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 14 นะครับ CPU เป็น Unisoc T606 นะครับก็เป็น CPU ที่ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแรม 4 GB นะครับรอมอยู่ที่ความจุ 64 GB นะครับกล้องหลังที่ 13 ล้านนะครับห้องกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้าน สเปคโดยรวมสามารถใช้งานทั่วไปได้ลื่นไหลนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่มีราคาสุดคุ้มค่านะครับในราคาไม่เกิน 2,000 บาทนะครับผมมาที่อันดับที่ 1 นะครับก็คือ POCO C71 นะครับนี่ฮะนี่คือสุดยอดมือถือสเปคสุดคุ้มค่าในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,199 บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวเครื่องมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับ IP52 หน้าจอ IPS นะครับใหญ่เต็มตาขนาด 6.88 นิ้ว ความละเอียด HD+ นะครับ720 x 1640 พิกเซลนะครับ refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ 120 Hz เลยทีเดียวนะครับผมความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวที่ 15 วัตต์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 นะครับ CPU นะครับเกิดมาเป็นUnisoc T7250 นะครับ Octa Core นะครับก็ถือว่าแรงพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแรม 3 GB นะครับรอมความจุอยู่ที่ 64 GB นะครับกล้องหลังให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับเป็น AI Dual Camera ด้วยนะครับผมส่วนกล้องหน้านะครับก็ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับสเปคโดยรวมถือว่าดีเลยนะครับในราคานี้นะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่สุดคุ้มค่าที่สุดเลยครับในราคาไม่เกิน 2,500 บาทครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับมือถือที่มีสเปคเริ่มต้นนะครับสามารถใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับไม่เน้นเล่นเกมนะครับผมราคาก็อยู่ราวๆไม่เกิน 2,000 ถึง 2,000 กว่าๆนะครับแต่ไม่เกิน 2,500 นะครับในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับดูลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าใครดู YouTube นะครับก็แตะที่หน้าจอนะครับผมจะแปะลิงก์ของโทรศัพท์แต่รุ่นนะครับไว้ที่หน้าจอนะครับก็ร้านที่เลือกมาก็จะเป็นร้านที่น่าจะเชื่อถือได้นะครับใน Shopee นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ